ข้อ สามร้อยแปดสิบสอง ฎีกาวิภังค์แห่งสัญจริตสิกขาบทนั้นว่า บทว่าเสรีวิหารังได้แก่ การเที่ยวไปตามความพอใจของตน บทว่าวสังได้แก่ยังอาชญา โคตมีโคตมโคตเป็นต้น ชื่อว่าโคตธรรมแห่งชนทั้งหลาย มีชนผู้นุ่งห่มผ้าขาวและปริพาชกเป็นต้น หรือแห่งสกุลนั้นๆ ชื่อว่าธรรม โคตศัพท์ย่อมเป็นไปในชนผู้มีโคตทั้งหลาย และธรรมศัพท์ย่อมเป็นไปในชนผู้มีปกติประพฤติธรรมทั้งหลาย เหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่าสโคตเตหิเป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสโคตเตหิได้แก่ผู้มีโคตเสมอกัน อธิบายว่าผู้เกิดในวงเดียวกัน บทว่าสัทธัมมิเกหิ ความว่าผู้มีธรรมอันพึงประพฤติร่วมกันในศาสนาของพระศาสดาพระองค์เดียวกัน หรือผู้มีธรรมแห่งสกุลที่เสมอกัน ด้วยเหตุนั้นนั่นแลพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่าเอกังสถารังเป็นต้น ในคำเหล่านั้นด้วยคำนี้ว่าเอกังสถารังอุทิสสะปภชิเตหิ พระอรรถกถาจารย์กล่าวถึงชนทั้งหลายมีชนผู้นุ่งห่มผ้าขาวและปริพาชกเป็นต้น บทว่าเอกคณะปริยาปเนหิได้แก่ อันชนผู้นับเนื่องในคณะเดียวกันมีช่างดอกไม้เป็นต้น ฎีกาสังคีติสูตรและสัมมาทิฏฐิสูตรว่า สตรีอันชนผู้มีโคตรเสมอการรักษาแล้ว ชื่อว่าโคตรักขิตา สตรีอันชนผู้มีธรรมร่วมกันรักษาแล้ว ชื่อว่าธรรมรักขิตา สตรีมีสามี ชื่อว่าสารักขา พระราชาทรงตั้งอาชญาไว้ในเพราะละเมิดสตรีใด สตรีนั้นชื่อว่าสัปปริทันดา